ซู้ดปาก บัวนลินทิพย์นุ่งบา โชว์ความแซ่บขยี้ใจหนุ่ม เป็นอีกหนึ่งสาวสวยในวงการที่หนุ่มๆต่างหมายปองอยากได้มาเป็นเนื้อคู่สำหรับนางเอกหน้าใสบัวนลินทิพย์ที่นับวันออร่าความสวย ความน่ารักเพิ่มขึ้นจนแฟนคลับได้ว้าวกันตลอดเลยค่ะ ล่าสุดเรียกว่าประเทศไทยร้อนขึ้นขั้นสุด เมื่อสาวบัวได้ออกมาปล่อยลุคที่หาดูยาก โดยการนุ่งบาอวดความแซ่บโชว์เต้าล้นทะลัก หน้าท้องแบนราบ บอดี้หุ่นสัดส่วนสุดเป๊ะ เสิร์ฟคู่กางเกงขายาว แต่ก็ไม่อาจต้านความร้อนแรงของเธอได้เลยค่ะ ยืนโพสท่าริมทะเล บอกเลยว่าทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ต้องขอน้ำด่วนเลยค่ะ